สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมนะครับคลิปนี้ดวงชะตาประจำปี 2566 ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับและก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ใจดีครับขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละอออิมมิวนีท็อป 2,000 และอลิเซีย 5,000 กระเทียมสกัดชนิดเม็ดเคลือบพิเศษปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กดูดซึมอะลิซินได้ดีนะหาซื้อได้ตามช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นขาวละออลาซามอช้อปปี้เจดีเซ็นทรัลขาวละออ add ไลน์ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊กขาวละออ .com เว็บไซต์อย่างเป็นทางการขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออและก็ยังมีพื้นที่ให้สำหรับผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นั่นก็คือสบันงาเฮอร์เบิลผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพนะครับเสนอสบู่ขัดผิวสูตรเย็นขจัดเซลล์ผิวเก่าลดสิวแผ่นหลังสบันงาเฮอร์เบิล search หาได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆครับสบันงาเฮอร์เบิล add ไลน์เฟซบุ๊กแฟนเพจ Shopee Lazada ได้หมดทุกช่องทางรวมทั้งเว็บไซต์สบันงาเฮอร์เบิลด้วยอ่ะ ชาวลัคนาราศีกุม ดวงชะตาเนี่ยเรียกว่ามีทิศทางที่โดดเด่นดูดีและชัดเจนนะครับเราจะมาดูภาพรวมใหญ่ๆกันก่อนนะดาวมฤตยูภาพใหญ่แน่นอน นะครับดาวมฤตยูจะย้ายจากราศีเมษนะครับ เข้าสู่ราศีพฤษภ วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นยังไงย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภก็เข้าสู่เรือนพันธุนี่เข้าสู่เรือนพันธุเป็นอย่างไรนะครับ คือดาวมฤตยูหลายคนจะตกอกตกใจแล้วก็มีความหวาดกลัว เพราะดาวมฤตยูความหมายของมฤตยูอาจจะหมายถึงความตายความสูญเสียภัยพิบัติภัยอาเพศต่างๆแต่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าตัวมฤตยูเองเนี่ยคือดาวยูเรนัสนะซึ่ง เขามีคุณสมบัติทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเป็นดาวอากาศธาตุ นะอากาศเนี่ยสามารถผสมได้กับทุกธาตุไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟ สามารถมีอากาศอยู่ในนั้นได้ ฉะนั้น ดาวมฤตยูเปรียบไปก็เหมือนนักแสดง ที่เข้าไปสวมบทบาท สัญลักษณ์เขาเป็นเลขศูนย์ ศูนย์คือว่างเปล่า นะแต่เขาเป็นตัวคูณตัวมีฤทธิ์ ที่เข้าไปเสริมนะเข้าไปเสริมอะไรเสริมดาวเจ้าเรือนนั้นๆที่ผ่านมา ดาวมฤตยูเขาเรียกว่ามีความรุนแรงดูแบบเรียกว่าเป็นเรื่องของภัยพิบัติเรื่องของโรคระบาดเรื่องของสงครามการต่อสู้ ต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่าเขาเข้าบ้านของดาวอังคารครับเขาอยู่ที่ราศีเมษ7 ปี อยู่ที่ราศีเมษ7 ปีนั่นหมายความว่า7 ปีที่ผ่านมาเขาเป็นนักแสดงที่มาสวมบทบาทของดาวอังคาร ดาวอังคารก็คือไปไง สายบู๊ไงสายลุยนะดาวอังคารเป็นสายบู๊สายลุยเป็นดาวบาปพเคราะห์ มฤตยูกับดาวเกตไม่ได้จัดเป็นบาปพเคราะห์หรือสุภเคราะห์ เป็นดาวผสม เป็นดาวผสมเป็นดาวเขาเรียกว่าตัวเพิ่มพลัง ฉะนั้นดาวมฤตยูที่ผ่านมา7 ปีอยู่เรือนพระอังคาร บาปพเคราะห์ ผลก็แสดงออกมาอย่างที่ท่านเห็นผ่านมา7 ปี มีเรื่องราวความรุนแรงต่างๆมากมายเกิดขึ้นเพราะว่าราศีเมษเป็นราศีดวงเมืองดวงโลก ฉะนั้นผลกระทบมันเลยกว้างไกลชัดเจน ทีนี้ดาวมฤตยูนั้นโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นบ้านของดาวศุกร์ พอเป็นบ้านของดาวศุกร์เป็นไงดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำ พอดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินน้ำกับดินเป็นไง เป็นความชุ่มชื่นส่งพลังให้ถึงกัน น้ำก็ต้องมีอากาศ ออกซิเจนอยู่ในน้ำดินก็ต้องมีอากาศออกซิเจนอยู่ในดิน ผสมกันได้ นะแล้วมันก็เกิดสิ่งเขาเรียกว่าดาว ธาตุน้ำกับราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าเป็น ธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นฝ่ายธาตุเขาเรียกว่ากุศลธาตุ ลมกับไฟเป็นอกุศลธาตุดินกับน้ำเป็นกุศลชื่อก็ฟังดูก็คงจะพิจารณากันได้ง่ายๆกุศล นะแล้วดาวศุกร์ก็เป็นดาวศุภเคราะห์ให้คุณงามความดีฉะนั้นดาวมฤตยู เหมือนนักแสดงที่เปลี่ยนบทบาท เรื่องที่แล้ว เล่นเป็นคนร้ายเล่นเป็นตัวโกง ที่ผ่านมาเล่นเป็นนางอิจฉา พอปีนี้นั้นหนา เปลี่ยนเป็นนางเอก <laughs> นี่ แล้วไม่ใช่นางเอกธรรมดานางเอกเกาหลีด้วย ดูแบบคือแบบลักษณะเขาเรียกว่า มันดีเลยแหละนะสวยงามตามท้องเรื่องฉะนั้นมฤตยูเปลี่ยนแปลงแล้วครับเปลี่ยนไปแล้วแล้วเข้าสู่เรือนที่สี่ เรือนพันธุ ละพันธุนี่คือหลักทรัพย์ครอบครัว นะไม่ได้หมายความว่าไอ้มฤตยูเข้าเรือนพันธุแล้วจะไม่มีบ้านไม่มีรถครอบครัวแตกแยกไม่ใช่ มฤตยูอย่างที่บอกเขาไม่มีคุณสมบัติอะไรในตัวเขาเล่นตามบท ตอนนี้เขาเข้าบ้านดาวศุกร์ ถ้าเข้าบ้านดาวศุกร์ก็ชิดทิศทางชัดเจนว่าเป็นไปในฝ่ายดีงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะชัดเจนเลยนะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือหลักทรัพย์ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะที่แปลว่า ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มฤตยูดีไม่ดีถ้าอย่างนี้ดีแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะก็คือชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสครับ ใครที่กำลังมองหาเรื่องหลักทรัพย์การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างถิ่นฐานก็จะมีโอกาสทำได้ดีในระยะที่กล่าวมานี้เริ่มตั้งแต่ปี 2566 นับไปอีก 7 ปี ถือว่าเป็นจังหวะทิศทางดีนะเพราะดาวศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์ดูดีมากนะครับถัดมา เรามาดูที่ดาวที่ก็เรียกว่าวงโคจรนะ2 ปีครึ่งนั่นก็คือดาวพระเสาร์ อันนี้สำคัญมากดาวเสาร์โคจรเข้าทับลัคนาราศีกุม 1 มีนาคม 2566มาถึงบ้านมาถึงเรือนนะคือดาวเสาร์เนี่ยต้องอธิบายกันนาน ในทางตำราก็อย่างที่บอกดาวเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์ถูกไหมเนี่ยโคจร 1 มีนาคมย้ายจากราศีมังกรบ้านตัวเองเข้าสู่ราศีกุม ดาวเสาร์นะเป็นดาวแห่งความโทษทุกข์เป็นดาวแห่งความหนักเป็นดาวแห่งความเชื่องช้าอึดอัด โดยโบราณเขาได้กล่าวไว้คร่าวๆว่าเสาทับลักทับจันทร์จะพันร้ายเกิดวิบัติชิบหายลูกเมียหนีฟังอย่างนี้เราลัคนาราศีกุมตกใจเลยบอกเอาแล้วนะ ปี65อาจารย์นี่ทายมาดีทั้งปีปี66บอกโอ้โหจะเสียหาย ไม่ใช่ขนาดนั้นอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะแน่นอนตามตำรามันก็เป็นลักษณะแบบนั้นครับ นะตำราหนึ่งเขาว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ต้องมีความเครียดความอึดอัดความกดดัน แต่ถึงขนาดว่าวิบัติชิบหายลูกเมียหนีอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้น ชาวลัคนาราศีกุมนะข้อที่หนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาทำให้ท่านเนี่ยใจชื้นขึ้น ข้อที่หนึ่ง ดาวเสาร์ แต่เดิมที ก่อน สมัย รัชกาลที่ 4โหราศาสตร์ไทยยังไม่ใช้ราหู เขาใช้แล้วแต่ว่าเขาแอบใช้ เขาใช้คู่กันอยู่ สมัยที่ยังไม่มีราหู ในโหราศาสตร์ไทย ดาวเสาร์นั้นไซคือดาวเจ้าเรือนราศีกุม ฉะนั้นเป็นยังไง เท่ากับดาวเสาร์มันเป็นเกษตร ในโหราศาสตร์ไทยฉบับโบราณนะ ดาวเสาร์เป็นเกษตรที่ราศีกุม นะแต่ทีนี้พอมีราหูเกิดขึ้นมา เสาร์กับราหูเป็นมิตรแก่กัน ดาวเสาร์เนี่ยปกติเขี้ยวนะ <laughs> แต่ดาวเสาร์นี่กับราหูนี่ใจดี เพราะราหูนี่ก็เรียกว่ามีพลิกแพลงมีเทคนิคการพูดจาหวานล้อมที่ดี ดาวเสาร์ก็ให้ราศีกุมเนี่ย ยกให้ราหู ตอนแรกก็ให้เช่าอยู่ด้วยกัน พักหลังใจดีปล่อยขายเลยราหูก็เหมาไปเลยราศีกุมนะครับ ฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์เองเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ดาวร้ายในราศีกุมแต่อย่างใด ถึงแม้ว่า เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศคำว่าวินาศเนี่ยแปลว่าคาดไม่ถึงด้วย ไม่ได้แปลว่าพังทลายชิบหายอย่างเดียวนะครับ แปลว่าทันทีทันใดคาดไม่ถึง มาแบบไม่ทันตั้งตัว ฉะนั้นดาวเสาร์ตรงนี้ก็ไม่ใช่จุดที่ว่า รุนแรงเลวร้าย 100% นะเพราะหนึ่งเสาร์กับราหูเป็นมิตรแก่กัน สอง ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟ ราศีกุมนั้นไซเป็นราศีธาตุลม ไฟกับลมถูกต้องสัมพันธ์กัน เสาเป็นไฟสุมขอน เป็นไฟที่อยู่ในถ่านในก้อนในหิน ไฟถ่านหินน่ะเข้าใจไหมมันมีความร้อนมีความระอุ แต่ไม่มีเปลวเพลิง แต่พอได้ราศีกุม ซึ่งเป็นราศีธาตุลม ได้พลังลมเข้าไปทำให้เสานั้นเป็นไง ไฟในตัวเสานั้นลุกโชติช่วง มีกำลัง แล้วในเรื่องของธาตุเนี่ยมันถูกธาตุกัน พอมันถูกธาตุกัน มันกลับร้ายกลายเป็นดีครับ นะนี่ข้อที่สองนะ ข้อที่สาม ลัคนาราศีกุมเป็นราศีประเภทนรราศี ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ นะซึ่งอันได้แก่มิถุน กัน ตุลธนู และกุม ราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นมนุษย์ เขาเรียกว่านระเอกเกณฑ์นระเอกเกณฑ์คืออะไรนะนระเอกเกณฑ์ก็คือนระองค์เกณฑ์ องค์เกณฑ์แปลว่าเกณฑ์ที่ดีที่หนึ่ง นะอันได้แก่นระสุริยะเรืองรังสี สุริยะก็คือพระอาทิตย์ โสระชีวะมีครบถ้วน โสระก็คือดาวพระเสาร์ สามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพัน มันจบที่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่ได้ชื่อว่านระองค์เกณฑ์หรือว่านระเอกเกณฑ์คำว่าเอกเกณฑ์ก็คือภพที่หนึ่งเอกเกณฑ์ก็คือเกณฑ์ที่หนึ่ง นะองค์เกณฑ์แปลว่าดีที่สุด ฉะนั้นไม่ว่าจุดไหนจะต่ำต้อยจุดไหนจะเป็นตำหนิจุดไหนจะไม่ดีถูกลบล้างด้วยนระองค์เกณฑ์ครับ นี่ถือว่าจบเลย นะถือว่าจบดาวเสาร์กุมลัคเอาง่ายๆดวงชะตากำเนิดใครนะลัคนาราศีที่เป็นนระราศีเนี่ยนะมิถุนกันตุลธนูกุมเนี่ยนะถ้ามีอาทิตย์ พฤหัสหรือเสาร์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันจะต้องเป็นใหญ่เป็นโตในแผ่นดิน จะต้องมีความสามารถ เป็นข้าราชการก็ชั้นผู้ใหญ่ เจ้าของกิจการนั้นก็ต้องใหญ่โตนี่คือเรียกว่านระองค์เกณฑ์ชัดเจนมากๆนะและคุณงามความดีจะปรากฏอยู่แก่ตัวของท่านเอง อันนี้ชัดเจนนะจบตรงนี้เลยสำหรับดาวเสาร์ทับลัคนาราศีกุมดีไม่ดี จบ <laughs> นะ คุณงามความดีสูงมากนะนอกจากจะเป็นองค์เกณฑ์แล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมแปลว่ามากนะครับ อุดมคืออะไรนะครับ นระคือโสโรมาก่อนเลย นระคือโสโรโสโรคือดาวเสาร์วุฒโธชีโวสุโกเล่า สหัชชะตนุ พันธุเคราเอาปัตตนิ และลาภา นั่นหมายความว่า ดาวเสาร์ นะดาวพุธดาวพฤหัส ดาวศุกร์ โคจรมาเป็น1เป็น3เป็น7เป็น11แก่ลัคนา นะเป็น4ด้วยนะเป็น4ด้วยพันธุ1 3 4 7 11โคจรมาเป็นอยู่ในภพเหล่านี้ได้อุดมเกณฑ์อุดมแปลว่ามาก แล้วก็ชัดเจนครับนอกจากดาวเสาร์เป็นอุดมเกณฑ์แล้วเราก็เห็นแวบๆแล้วว่าดาวพฤหัสก็เป็นอุดมเกณฑ์เช่นเดียวกัน และในช่วงเดือน เนี่ยช่วงเดือนเมษานี่โอ้โห ดาวพระศุกร์ก็โคจรเข้าราศีพฤษภเป็นเกษตรเป็นอุดมเกณฑ์19 เมษาดาวพฤหัสก็ยกเข้าสู่ราศีเมษเป็นอุดมเกณฑ์1 มีนาดาวเสาร์ยกเข้าราศีกุมเป็นทั้งองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์โอ้โห เรียกว่า แหมเรียกว่าหลายรางวัลน่ะนะชาวลัคนาราศีกุมนะ เนี่ยเต็มเนี่ยเห็นไหมผมวางตำแหน่งไว้เนี่ยอุดมเกณฑ์ทั้ง3ดวงนะแล้วเสาเนี่ยพิเศษเพราะเป็นองค์เกณฑ์ด้วยเกณฑ์ที่ดีที่หนึ่งดีที่สุดฉะนั้นอย่าไปกลัวครับนะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวคือความอึดอัด ความเครียด นะแน่นอนชีวิตเรากำลังจะก้าวหน้าชีวิตเรากำลังจะพัฒนาชีวิตเรากำลังจะได้ยศล้ำนาพัน คุณงามความดี คือนละราศีเนี่ยราศีที่เป็นมนุษย์เนี่ย ในทางโหราศาสตร์ปรัชญาทางโหราศาสตร์เนี่ย เขาว่าต้องสร้างตัวสร้างตนประพฤติตนให้ดี คุณงามความดีเกิดแก่ตัวเอง จะร่ำรวยหรือไม่ร่ำรวย มันแล้วแต่บุคคล แต่นละราศีเวลาเจริญก้าวหน้า มันได้กับตัว นะมันได้กับตัว มันต่างกันนะแต่ละราศี อย่างราศีประเภทสัตว์น้ำเนี่ยมันได้แก่ครอบครัว เป็นคนที่สร้างครอบครัวเป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแลเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ญาติมิตรบริวาร ดีนะเรียกว่าดีไปด้วยกัน ราศีประเภทกีตะก็จะดีกับคู่ นะต้องมีคู่มาส่งเสริมดวงชะตา นะแล้วก็จะดีไปด้วยกัน ส่วนราศีปัสสาวะนั้นนะราศีสัตว์สี่เท้าเนี่ยเขาต้องทำงานต่อสู้อุปสรรค แล้วถึงจะดี แต่ของนละราศีเนี่ย คือการสร้างคุณงามความดีให้เกิดกับตัว ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมท่านเป็นนละราศี ทำอะไรก็ตามให้นึกถึงศักดิ์ศรีให้นึกถึงคุณงามความดีของตนเอง เสียอะไรเสียได้อย่าเสียศักดิ์ศรีอย่าเสียตัวตนอย่าเสียคุณธรรมความมั่นคงในชีวิต จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำเอาง่ายๆแปลเป็นภาษาแบบที่เขาพูดคำคมกันทั่วไป ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำครับเพราะท่านคือนาระราศี นะชัดเจน อ่ะดาวเสาร์ไปแล้วดีเยี่ยม นะดีเยี่ยมไอ้ที่วิบัติอะไรต่างๆนานาเนี่ยลบไปให้หมดนะเรานำเสนอไว้เพื่อให้ท่านเข้าใจเพราะว่าท่านจะต้องไปเจอกับอีกหลายช่องทาง หลายสื่อสาร หลายคำทำนาย นะเขาจะหยิบเขาจะจับตรงไหนมา มันไม่ผิดครับแต่มันหลากหลายและมันไม่มีการประมวลผล มองมุมหนึ่งก็ร้ายมองมุมหนึ่งก็ดี แต่ผมก็ชั่งน้ำหนักให้ท่านเห็นแล้วไง นะเนี่ยสไตล์นี้เป็นสไตล์ผมทุกอย่างต้องเอามากางให้ดูแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้เห็นว่าอันไหนดีอันไหนร้ายอันไหนดีมากกว่าอันไหนร้ายมากกว่าฉะนั้นชัดเจนว่าดาวเสาร์ทับลัคนา ผมให้คุณงามความดีถึง 95% เลยจุดที่ว่าเสียเนี่ยก็ 5% เรื่องความอึดอัดความเครียดอะไรเงี้ยธรรมดาเสาร์ทับลัคอ่ะ มันจะเครียดมันจะช้า เพราะชาวลัคนาราศีกุมเป็นราศีที่ว่องไวคิดอ่านทำอะไรปึบพับ เอาแต่ใจนี่พูดตรงๆนะเอาแต่ใจ เอาที่ตัวเองสบายใจ พอดาวเสาร์เข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรที่ต้องเข้ามาบังคับเรา ประมาณหนึ่ง แต่ไอการที่มันมาบังคับเรานั่นแหละมันทำให้ชีวิตเราเข้าที่เข้าทางมีเป้าหมาย ลัคนาราศีกุมมันธาตุลมดาวประจำตัวก็ธาตุลม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา การเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดี แต่การที่ดาวเสาร์เข้ามาส่งเสริมเนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับมีข้อจำกัดมีเป้าหมายที่ดีเข้าใจไหม ยอมโฟกัสตรงนี้2 ปีครึ่งชีวิตจะพบความสำเร็จ นี่เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมในกรณีที่ดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาครับผม มาต่อไปดาวประจำตัวของท่าน อันได้แก่พระราหู พระราหูจะยกเข้าราศีมีโนปลายปีเลย17 ตุลาคม 2565 พระราหูย้ายเข้าราศีมีนก็พบการเงินนะสิ ดาวประจำตัวโคจรเข้าพบการเงิน แปลได้แบบง่ายๆครับเด็กอนุบาลก็แปลได้ ตัวเองเก่งเรื่องหาเงินนะ <laughs> ราหูเข้าเรือนการเงินหลายคนบอกเอาราหูล้วงทรัพย์เนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหม มันต้องมีประเภททั้งดีทั้งร้ายอ่ะว่ากันไป ไม่ผิด ไอ้ราหูล้วงทรัพย์เนี่ยไม่ผิด แต่มันมีให้ล้วงไหมมันมี นะเอาเป็นว่าตัวการที่ราหูเข้าราศีมีนพบการเงินอ่ะตัวท่านจะขยันขันแข็งแล้วหาเงินเก่งขึ้น หาเงินได้แล้วก็ใช้เงินเก่ง หาเก่งใช้เก่งมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ไอ้ที่ว่าราหูล้วงทรัพย์เนี่ย ถ้าเป็นราศีอื่นเนี่ยใช่ มันไปล้วงแต่อันเนี้ยใครล้วงอ่ะตัวเองก็ราหูคือดาวประจำตัวของท่าน เข้าสู่เรือนการเงินก็ตัวเองหาเองใช้เองมันเป็นอะไรไป <laughs> นะแล้วดาวเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสนั้นไซเนี่ยเห็นไหมยกมารอตั้งแต่19 เมษายน 2566 ยกเข้าสู่ราศีเมษมีตำแหน่งเป็นราชาโชคอ่ะตรงนี้ยาว ตรงนี้บอกเลยยาว 1 ดาวการเงินเป็นราชาโชค ดีไม่ดีฟังดูแค่นี้ก็รู้ว่าได้ดี ราชาโชคแปลว่าอะไรโชคดีครับโชคแบบพระราชา อุจจวิราชราชาโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเห็นไหม ดาวการเงินของท่านคือดาวพฤหัสเป็นราชาโชค แล้วนอกจากนั้นผมเฉลยข้อสอบไปแล้วว่ามันเป็นอะไรด้วยเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมแปลว่ามาก อะไรมากก็ดาวพฤหัสดาวการเงินก็แปลว่าเงินมาก หาเงินได้ใช้เงินเก่งแต่ก็หาได้อย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นกอบเป็นกำเพราะว่ามันอุดมเกณฑ์ไงเข้าใจไหมนระคือโสโลวุฒโธชีโวชีโวคือดาวพฤหัสสุโกเล่าสหัชชะภพที่3เห็นไหม สหัชชะเนี่ยตนุกระดุมพระสหัชชะ สหัชชะตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา นี่เห็นไหมถือว่าโดดเด่นดูดีและชัดเจนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเรื่องการเงินยังเด่นอยู่ แม่มันดีตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปี65นี่ผมก็ทายว่าดาวการเงินดีเอาทำไมปีนี้ยังดีอีกเนี่ย <laughs> ชาวกุมนี่ทำบุญด้วยอะไรนะทุกปีเลยนะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมทิศทางดวงชะตาค่อนข้างน่าอิจฉาเลยทีเดียว แล้วก็เสริมกับดาวศุกร์ ในช่วงเมษายนที่ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์โคจรมาเป็นเกษตร แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์อีกเช่นเดียวกันนระอุดมเกณฑ์อีกเช่นเดียวกันโอ้โห การเงินก็ดูดี หลักทรัพย์ก็ดูดีและดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นเจ้าเรือนอะไรด้วยสุภะด้วย นะและดาวพฤหัสเนี่ยนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย โชคลาภก็เป็นราชาโชคการเงินก็เป็นราชาโชค นี่มันน่าอิจฉาสุดๆ <laughs> สำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะว่าไปนะอันนี้ว่ากันไปตามหลักเกณฑ์ดวงดาวการโคจรนะครับถือว่าดูดีมากเลยนะดูดีนะเนี่ยคนราศีมังกรอย่างอาจารย์นี่ก็อิจฉาราศีกุมเหลือเกินนะ มันโอเคมังกรนี่ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นแบบช้าๆนะแต่กุมนี่ วูบวาบ <laughs> วูบวาบเสียเหลือเกินนะมันจ้าเสียเหลือเกินอ่ะถือว่าค่อนข้างโอเคสรุปภาพรวมในปีนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม การเงินดี นะการเงินดี ดีที่สุด โดดเด่นที่สุด คือดาวการเงินเป็นเกษตรกับดาวการเงินเป็นราชาโชคเนี่ย มันต่างกัน อย่างดาวพฤหัสดาวการเงินของท่านเป็นเกษตรเนี่ย มันแปลว่าเงินมั่นคง ไม่มีอดไม่มีอยากมีได้เรื่อยๆ แต่พอมันเป็นราชาโชคแล้วมันจะมีความเฮงเข้ามา มันจะมีความเป็นมีโชคลาภเข้ามา แล้วก็มาแบบไหนก็มาแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา ก็มาเอง แต่คำว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองไม่ใช่ว่าอยู่บ้านอย่างเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆนะบางคนอาจจะทำงานเดี๋ยวนี้ออนไลน์ทำงานขายของออนไลน์อยู่บ้านนะ เงินก็เข้ามานะครับเงินก็เข้ามารายได้ก็ดีเนี่ย คิดอ่านทำอะไรเนี่ย มักจะประสบผลสำเร็จเป็นเงินเป็นทองในปี 2566 ผมยกให้ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย เป็นราศีที่โชคดีเรียกว่า แหม ยังไม่ได้สรุปนะว่ามีราศีไหนดีกว่าแต่ที่ผ่านมาก็ ผมว่าให้ราศีกุมเป็นที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะ <laughs> ปี64ให้เป็นที่หนึ่งทีแล้วนะรู้สึกไหม ปี66นี่ได้อีกรอบนึง คือช่วงจังหวะเนี่ยช่วงจังหวะอะไร 4-5 ปี 6-7 ปีเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมมันโดดเด่นมากกว่าราศีอื่นมันแปลกนะเป็นแปลกมากๆเลย ทิศทางดูดีนะเขาเรียกว่าดาวดีๆดาวใหญ่ๆเนี่ย มันโคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ดี และดาวใหญ่ๆดาวดีๆของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย มันไม่ได้ว่าปีหนึ่ง2 ปีย้ายมันข้ามแบบหลายปีแล้วมันก็เข้าเรือนเข้าอะไรดีหมดใช่ไหมถือว่าโดดเด่นและชัดเจนมาก เอาเป็นว่าขอให้มีความมุ่งมั่นขยันตั้งใจนะครับชาวลัคนาราศีกุม เป็นคนคิดอ่านฉลาดหัวไวอยู่แล้ว นะใส่ความมุ่งมั่นใส่เป้าหมายใส่ความอดทนเข้าไป เนี่ยเสานี่แหละจะเข้ามาเพิ่มความอดทนอดกั้น เพิ่มเป้าหมายเสาเนี่ยมันแปลว่าบีบแปลว่าจำกัด บีบก็คือมีเป้าหมายที่ผ่านมาแบบเข้าใจไหม โชคดีก็จริงแต่มันก็ลอยไปลอยมา มีโชค แบบฟุกๆแต่ครั้งเนี้ยเรามีเป้าหมายเราตั้งใจทำ มันถึงเป้าครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมอ่ะ พูดกันตรงนี้ ชาวลัคนาราศีกุม ผมยกให้เป็นชาวลัคนาราศีที่ดวงดีอันดับหนึ่งในปี 2566 นะ ว่ากันตรงนี้เลยนะครับก็ถือว่า ดีมากแต่ก็อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาทแล้วกันชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยข้อดีมีเยอะแต่ข้อเสียก็คือความประมาทความมุ่งมั่น นะ เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยมักจะแบบ วัดดวง ใช่ไหมฉะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมโดดเด่นและดูดีในปี 2566 ครับ นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ชัดเจนมากยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอ่ะขอบคุณผลิตภัณฑ์ขาวละออนะครับอิมพีนีท็อป 2,000 และอเลเซีย 5,000 และก็ขอบคุณสบันงาเฮอร์เบิลครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพนะสบู่ขัดผิวสูตรเย็น body scrub soap ขจัดเซลล์ผิวเก่าลดสิวแผ่นหลัง search ได้ตามช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มนะครับยังไงต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีกุมไว้ณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปในแต่ละเดือนนะครับยังไงต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีกุมครับปีนี้ปี 2566 เฮงเฮงรวยๆปังๆทุกท่านครับสวัสดีครับ